ธรรมบทนี้เป็นเรื่องถามตอบในระหว่างกลุ่มศิษย์ถึงเรื่องศีล พระอาจารย์ได้เล่าและอธิบายให้ฟัง เป็นศีลที่เป็นวิถีพุทธแห่งมุตโตไทยธรรม เข้าใจอะไรแล้วหรือที่ถามมานี้ ศีลสมาธิปัญญาสามขั้นนี้มันอยู่ในที่เดียวกัน คือใจเจ้าของ มันแยกไปทางศีลที่เป็นโลกียะก็มี แยกไปทางศีลที่เป็นโลกุตระก็มี โลกียะขั้นศีลขั้นสมาธิขั้นปัญญาก็มี แต่อยู่ในฟากของการยึดสมมุติศีลยึดสมาธิยึดปัญญา โลกุตระขั้นศีลขั้นสมาธิขั้นปัญญาก็มี เป็นฟากที่รู้จักสมมุติศีลสมมุติสมาธิสมมุติปัญญา โลกียะ รู้ แต่ดูไม่เห็น เห็น แต่ดูไม่เป็น เป็น แต่ดูไม่รู้ โลกุตระ รู้ แล้วเห็นชัด เห็นชัด ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ชัดกับใจว่า มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง ทีนี้คำว่าศีลแต่ละฝ่าย มันก็แยกย่อยลงไปอีก ถ้าคุยในฟากพวกเรา ก็คือศีลโลกียศีล ศีลฟากนี้เป็นศีลที่เป็นการปรารภโลกและปรารภตนเอง คือโลกหรือใครๆเขาก็ว่ามาอย่างนี้ และตัวเจ้าของเองก็คิดว่าเป็นอย่างโลกว่าเหมือนกัน เป็นการทำขึ้นมาอย่างโลกเขาว่า คือฟังตามตามกันมา และคิดว่านี่คือศีล เป็นคนดีต้องมีศีล ก็เลยพากันท่องจำในข้อศีล และต้องท่องเป็นภาษาบาลี ฟังแล้วมันขลังดี ใครท่องไม่ได้จำไม่ได้ เป็นผู้ที่ไม่มีศีล เคยได้ยินพระท่านหนึ่งกล่าวว่าโยม ท่านว่าศีลสักข้อมันยังท่องไม่ถูก แล้วมันจะมีศีลได้ยังไง ข้าก็เลยถามท่านไปว่า ท่านท่องปาติโมกข์ศีลได้ไหม พระท่านนั้นตอบว่าไม่ได้ขอรับ แม่ง อย่างนี้มึงจะเป็นพระที่มีศีลได้ยังไง 227 ข้อมึงท่องไม่ได้สักข้อ กูเองก็ไม่เคยหัดท่อง มานับถือกูทำไม กูก็เป็นพระที่จำข้อศีลไม่ได้สักข้อเหมือนกัน ปรากฏว่าท่านน่าเสีย จึงเทศให้ท่านฟัง ศีลไม่ใช่อยู่ที่ท่องได้หรือไม่ได้ จำได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่ท่องเปล่าเปล่าเปล่าแต่ใจเป็นเหี้ย มันก็คือเหี้ยท่องจำนั่นแหละ มีเหล่าโยมโยมนิมนต์ไปเทศ พอจะถวายของ ข้าเอื้อมมือไปรับ เขาบอกว่า หลวงพ่อไม่อาราธนาศีลให้พวกหนูก่อนหรือคะ ข้านี้ต้องชักมือกลับมาเกาแก้มยิกยิก พยักหน้าบอกเออเออ ภาษาบาลีข้าก็พูดไม่เป็น จำที่เขาบอกให้ท่องท่องมา นึกในใจ ไอ้ห่า คนไทยนี้มันเรื่องมากชิบหาย ข้าท่องบาลีไปหน่อยแล้วหยุด พวกเขามองหน้าข้า แล้วร้องบอกบาลีต่อว่า เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าก็ท่องตามเขา พอขึ้นข้อต่อไปข้าเงียบอีก พวกเขามองหน้ากันไปมองหน้ากันมา แล้วร้องบอกบาลีขึ้นมา ข้าก็ท่องตาม ข้อต่อไปข้าก็เงียบอีก พวกเขาก็ประสานเสียงบอกข้าอีก ข้าก็ท่องตาม ท่องตามเสร็จ พวกเขาก็ท่องตามข้าอีก เป็นอย่างนี้จนจบข้อศีล สร้อยคำบาลีตอนท้ายพวกเขาก็ต่อให้ข้าเสร็จ เป็นอันว่าทุกคนในที่นั้นเป็นคนบริสุทธิ์และเป็นคนมีศีลแล้ว มีคนถามว่าหลวงพ่อท่องข้อศีลไม่ได้หรือ ข้าบอกว่าพอท่องได้ อ้าว แล้วทำไมทำท่านึกไม่ออกล่ะขอรับ ข้าก็ดูว่าพวกแกท่องกันได้หรือเปล่า มันบอกว่า พวกผมท่องได้สิครับ ข้าหันมาทางไอ้หนูคนหนึ่ง เอ็งท่องได้ไหมไอ้หนู เจ้าหนูพยักหน้า แล้วท่องออกมาจนจบ ภาษาไทยแปลว่าอะไรรู้ไหมลูก เจ้าหนูพยักหน้า แล้วบอกภาษาไทยเป็นข้อข้อ ข้าจึงถามว่า แล้วในที่นี้มีใครไม่รู้ข้อศีลมั่ง ทุกคนนิ่งเงียบ แสดงว่ารู้ เมื่อรู้กันดีอยู่แล้ว พวกแกมาให้ข้าสอนและท่องตามข้าอีกทำไม พวกแกบ้ากันหรือเปล่า สมัยโบราณ ท่านชี้ศีลแค่ครั้งสองครั้งเขาก็เข้าใจและนำไปปฏิบัติแล้ว ไม่ต้องมานั่งต่อศีลเป็นข้อข้อทุกครั้งที่จะถวายของพระ นี่พวกแกเป็นคนไม่บริสุทธิ์กันหรือไง ทุกคนงงๆ ข้าถามว่า ไงอีหนู ศีลแกขาดหรือ เปล่าเจ้าค่ะ ไม่ขาดแล้วจะมาต่ออีกทำไม อีสาวมองหน้าข้า ทำหน้าแมวสงสัย พวกแกมีน้ำอยู่เต็มแก้ว ดื่มน้ำในแก้วให้ชื่นใจเย็นฉ่ำกันสิ เอาแก้วที่เต็มน้ำมาขอเติมน้ำจากข้าอีกทำไม มันไม่มีประโยชน์ เป็นเรื่องของคนโง่คนเบาปัญญา คนโง่คนเบาปัญญาเขาเข้าใจว่า การจะเป็นคนมีศีล ต้องมานั่งท่องบาลีต่อศีล จึงจะเป็นคนบริสุทธิ์เป็นคนมีศีล ศีลหลอกๆอย่างนี้ กุลบุตรแห่งพระชิโนรสเจ้าท่านไม่ได้สอน ท่านสอนให้เห็นจริงและมีปัญญา พวกเราหลอกตัวเองว่าเป็นคนมีศีลโดยการท่องข้อศีล ศาสนานี้ ถ้าคิดกันได้แค่นี้ ก็เป็นศาสนาที่โง่งมงาย ไม่น่าจะมีการเกิดกำเนิดพระอรหันต์เจ้าได้ เราคิดและเข้าใจกันไปเอง กาลเวลามันผ่านมายาวนานเหลือเกิน พวกนอกศาสนาก็เข้ามาอาศัยกินอยู่ในศาสนานี้เยอะ อยู่นาน ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ก็ถ่ายทอดกันออกมาด้วยความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง เพราะโลกและตำราเขาว่ากันเช่นนี้ กูก็ว่าเช่นนี้เหมือนเหมือนกัน ออกจากความเบาปัญญาไม่ได้ ศีลห้าข้อนี้ เรายกตัวอย่างบางข้อของพราหมณ์มา ไม่ใช่ศีลของพุทธศาสนาโดยการคิดขึ้นมาใหม่ แต่เป็นศีลกลางๆของมวลมนุษยชาติ ศาสนาไหนเขาก็มี และมีมานานก่อนพุทธศาสนาเราจะกำเนิดอีก บางลัทธิเขามีข้อวัดปฏิบัติเลยว่า ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามขโมย ห้ามพูดอันเป็นเท็จ ห้ามเป็นชู้ และห้ามอีกเยอะแยะ มีแต่ข้อห้าม นี่คือศีลอย่างโลกโลกเขา ศีลเหล่านี้มีกันทุกๆศาสนา เพราะเป็นข้อการวางกายวาจาใจ อันเป็นพื้นฐานของจริยธรรมแห่งมวลมนุษยชาติ ทุกๆศาสนาต่างปฏิบัติมาในแนวข้อห้ามอย่างนี้ แต่ทางพุทธศาสนาไม่ได้ห้าม ศีลทางพุทธศาสนาไม่ได้ห้ามใคร ศีลทางพุทธศาสนาไม่ได้ว่ากันเป็นข้อๆอย่างที่เราเข้าใจกัน พวกเราพากันเข้าใจอย่างโลกเขาว่าและตัวเองว่า ใจเลยเข้าถึงธรรมไม่ได้ มันเป็นศีลที่มีอุปาทานมาทางโลกียะ เป็นแค่ศีลสมมุติ เป็นศีลที่หลง และไม่รู้จักว่าอะไรคือศีล เอาข้อศีลที่ตัวเองรู้และคิดว่าตัวเองเป็น ยึดเอามาเป็นอาวุธคอยดักทิ่มแทง ทำร้ายผู้อื่นที่ตัวเองคิดว่าเขากระทำการผิดศีล ดูว่าคนอื่นๆเขาผิดศีล เป็นคนเลวในสายตาและความรู้เรื่องศีลของตัวเองไปซะนี่ ศีลในทางพุทธศาสนาไม่ได้มีไว้คอยทิ่มแทงใคร ท่านชี้ไว้เพื่อคอยทิ่มแทงใจตัวเอง ในสมัยโบราณ พระพุทธองค์ท่านชี้ทางให้เห็นหน่อยเดียว ผู้คนก็ต่างกลับกลายเป็นคนใจที่มีศีลแล้ว ศีลทางพุทธศาสนา ท่านชี้ให้เห็นใจที่เห็นฟากเดียว กลับย้อนมาให้เห็นทั้งสองฟาก สมัยก่อนคนเขาต่างก็มีศีล มีศีลข้อห้ามกันเป็นข้อข้อ แต่เมื่อมาพบเจอพระพุทธองค์ จึงได้รู้ประจักษ์ใจโดยแท้ว่า ศีลที่ตัวเองจำ ตัวเองท่อง ตัวเองเป็น ตัวเขาจริงๆแล้วยังไม่มีศีลเลย มันก็เหมือนกับเดี๋ยวนี้นั่นแหละ ท่องจำข้อศีลกันจัง แต่ใจยังไม่มีศีลเลย ยังเป็นศีลที่โต่งและเข้าใจกันเอาเอง ที่สำคัญ เป็นศีลที่ยังหนีไม่พ้นนรก เป็นศีลของพวกนอกศาสนา โบราณท่านเรียกเป็นศีลของพวกเดียรถี พวกเดียรถี คือคนพวกนอกศาสนา แม้จะบวชอยู่ในพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นพวกนอกศาสนาอยู่ดี เพราะคนพวกนี้ยังไม่มีศีลอันเป็นวิมุตติศีล ยังไม่มีใจที่ก้าวเข้าไปรู้เห็นเป็นโลกุตตรศีล เป็นใจที่มีศีลเอาตัวไม่รอดจากนรกอยู่ ใจยังมีคติที่จะดำเนินไปยังไม่แน่นอน เป็นศีลตัวตนอันเป็นอุปาทาน บาลีกล่าวว่ายังเป็นศีลัพพตปรามาส คือยังแค่ลูบคลำศีล ง่ายๆก็คือ ยังเป็นศีลแห่งความงมงายอยู่ ไม่ใช่ใจที่มั่นคงเป็นปกติเพราะรู้เห็นชัด ไม่ใช่ศีลที่อริยเจ้าทรงสรรเสริญ เป็นศีลแห่งความงมงาย และเอาตัวเข้าไปคิดเข้าไปเป็นตามโลกเขาว่าและตัวเองว่า ศีลในทางพุทธศาสนาไม่มีข้อห้าม พระพุทธองค์ท่านนำข้อวัดปฏิบัติที่มีอยู่เดิมๆมาย่นย่อ และยกตัวอย่างมาใช้กับคนทั่วๆไป เพื่อความเหมาะสมไม่กี่อย่างในการดำเนินชีวิต พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงห้ามอะไรเลยอย่างพวกนอกศาสนาเขาพากันห้ามกัน คำว่าผู้มีศีลในทางพุทธศาสนา ท่านชี้ให้เห็นความเป็นจริง ที่เราทุกคนสามารถเห็นได้ รู้ได้ ทำได้ เป็นได้ และไม่ยากเย็นอะไรเลย ที่เมืองเมืองหนึ่ง พระพุทธองค์ท่านได้ทรงไปโปรด เมื่อกล่าวเรื่องการทำทานเสร็จ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า ถ้าเขามาทำร้ายเรา มาขโมยของของเรา มาโกหกเรา มาเป็นชู้กับคนของเรา เราชอบหรือไม่ชอบ ชาวบ้านต่างเห็นชัดตรงตามความเป็นจริง จึงพากันตอบว่า ไม่ชอบพระเจ้าข้า แล้วถ้าเราไปทำร้ายเขา ไปขโมยของของเขา ไปโกหกเขา ไปเป็นชู้กับคนของเขา เขาชอบหรือไม่ชอบ ชาวบ้านต่างเห็นชัดตรงตามความเป็นจริง จึงพากันตอบว่า เขาก็คงไม่ชอบเหมือนกันพระเจ้าข้า ถ้าเขาทำกับเรา เราไม่ชอบ แต่เราไปทำกับเขาคนอื่น อย่างนี้เป็นคนดีหรือเลว ชาวบ้านตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เป็นคนเลวพระเจ้าข้า คนเลวเมื่อกายแตกสลาย จะเป็นผู้ไปมืดหรือไปสว่าง ชาวบ้านตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ไปมืดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงถามว่า รู้ได้ไง ชาวบ้านตอบว่า ก็ผลมันแสดงอยู่ คนเลวก็ย่อมไปมืด หาสว่างไม่เจอ ถ้าเขาทำกับเรา เราไม่ชอบ เราพึงมีสติเรียนรู้ว่า เราทำกับเขา เขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน เราก็จะพึงไม่ทำ เพื่อความเป็นสุขสงบของเราและเขา อย่างนี้เป็นคนดีหรือเลว ชาวบ้านต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นคนดีพระเจ้าข้า คนดีเมื่อกายแยกแตกสลาย จะไปมืดหรือสว่าง ชาวบ้านต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า สว่างพระเจ้าข้า นี่คือศีลในพุทธศาสนา ไม่มีข้อห้ามอะไรเลย มันเป็นศีลแห่งอริยสัจ คือเป็นใจที่มีเหตุและผลตรงตามความเป็นจริง เรียกว่าเป็นผู้มีสติที่เป็นหิริโอตัปปะ เป็นผู้ละอายต่อการกระทำแต่เพียงฝ่ายเดียว เป็นผู้ที่นึกระลึกถึงหัวอกเขาหัวอกเรา เราไม่ชอบอย่างไร ใครๆเขาก็ไม่ชอบอย่างนั้น เราจึงไม่ควรทำหรือไปเบียดเบียนใคร ให้ใจใครเขาหรือใจเราเดือดร้อน นี่คือผู้มีศีล เป็นผู้มีสติระลึกอยู่อย่างนี้จนใจเป็นปกติ นี่เป็นศีลแห่งพระอริยเจ้า เป็นศีลเบื้องต้น เป็นศีลที่จะไม่มีวันลงไปสู่อบายหรือนรกขุมไหนอีกแล้ว เป็นวิมุตติศีล เป็นโลกุตระศีล เป็นศีลอันประเสริฐของเหล่ามวลหมู่มนุษย์ ทางพุทธ ผู้ที่ได้ประจักษ์ชัดเช่นนี้กับใจ เราเรียกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันเป็นมนุษย์ขั้นศีลในพระพุทธศาสนา พระสกิทาคามีก็เป็นมนุษย์ขั้นศีลในพระพุทธศาสนา แต่เป็นใจที่ละเอียดมากกว่าขั้นโสดาบัน คือโลภน้อยลงและโกรธน้อยลงกว่ามนุษย์ทั่วๆไปในขั้นศีล ผู้มีศีลเหล่านี้กลับมาเกิดกำเนิดเป็นมนุษย์7ชาติมั่ง3ชาติมั่งชาติเดียวมั่งก็จะพ้นแล้วจากกองทุกข์นี่คือศีลในวิถีพุทธผู้มีศีลมีความมั่นใจจนประจักษ์กับตัวเองว่าตัวข้านี้มีดีไม่ต้องตกนรกแน่มันแน่ใจโดยที่ไม่เชื่อใครอีกแล้วเพราะเขามีสติครอบครองดูแลรักษาใจอยู่สติเกิดจากการพิจารณาการพิจารณาเกิดจากศรัทธาศรัทธาเกิดจากการได้ฟังธรรมตรงตามความเป็นจริงจากสัตบุรุษ การได้ฟังธรรมเกิดจากการน้อมใจเข้าหาสัตบุรุษการน้อมใจเข้าหาเกิดจากการลดตัวตน เมื่อลดตัวตนก็เข้าหาสัตบุรุษเมื่อเข้าหาก็ได้ฟังธรรมจากสัตบุรุษเมื่อฟังธรรมก็จะเกิดศรัทธารู้เห็นตรงตามความเป็นจริงเมื่อเกิดศรัทธาก็จะเกิดการพิจารณาเมื่อเกิดการพิจารณาก็จะมีสติเมื่อมีสติก็จะเกิดการสำรวมกายวาจาใจ เมื่อเกิดการสำรวมก็เป็นผู้มีศีลผู้มีศีลก็ไม่ตกไปเป็นทาสของนิวรณ์ห้า ผู้ไม่เป็นทาสของนิวรณ์ห้าก็ไม่ตกไปเป็นขี้ข้าแห่งอวิชชาเพราะอวิชชามีนิวรณ์ห้าเป็นอาหารนิวรณ์ห้ามีความทุศีลเป็นอาหารความทุศีลมีการไม่สำรวมเป็นอาหารความไม่สำรวมอาศัยการไม่มีสติเป็นอาหารการไม่มีสติอาศัยการไม่พิจารณาเป็นอาหารการไม่พิจารณาอาศัยการไม่มีศรัทธาเป็นอาหารการไม่มีศรัทธาอาศัยการไม่ได้ฟังธรรมจากสัตบุรุษเป็นอาหารพระธรรมเทศนาโดยพระอาจารย์ธรรมกบุญญพลังพุทธอุทยานบุญญพลัง